ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูไม้นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนสังเกตจากภาพนะคะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง เขากำลังจะวัดส่วนสูงกัน นักเรียนลองทายสิคะว่าเด็กผู้ชายจะสูงประมาณกี่เซนติเมตร อยู่ระหว่าง100กับ110เห็นไหมคะเกิน100มานิดนึง เฉลยเลยนะคะก็คือสูง102เซนติเมตร ต่อไปค่ะลองทายกันสิคะว่าเด็กผู้หญิงจะสูงประมาณเท่าไหร่ อยู่ระหว่าง110กับ120เด็กผู้หญิงนะคะสูงอยู่ที่117เซนติเมตรแล้วระหว่างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนักเรียนคิดว่าใครสูงกว่ากันคะ อันนี้ชัดเจนมากเลยนะคะไม่ต้องมองตัวเลขดูด้วยตาเปล่าเราก็สามารถบอกได้ก็คือเด็กอะไรคะ เด็กผู้ หญิงนั่นเองนะคะเก่งมาก ตัวอย่างต่อไปค่ะเด็กๆเด็กๆเคยจะซื้อขนมกันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคุกกี้เค้กหรือขนมห่อต่างๆสมมุตินะคะวันนี้เราจะซื้อคุกกี้1ชิ้นกับเค้ก1ชิ้นค่ะถ้าคุกกี้ราคาชิ้นละ5บาท เค้กราคาชิ้นละ10บาทเด็กๆคิดว่าอะไรแพงกว่ากันคะ เค้กใช่ไหมคะเค้กแพงกว่าคุกกี้ค่ะ จาก2ตัวอย่างข้างต้นนะคะนักเรียนพอจะเดาได้ไหมเอ่ยว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน เรื่องอะไรนะที่สามารถบอกได้ว่าของสิ่งใดแพงกว่ากันสิ่งใดถูกกว่ากันหรือใครสูงกว่ากันใครเตี้ยกว่ากัน เราต้องใช้อะไรคะ การ เปรียบเทียบเก่งมากค่ะวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน มาดูกันเลยค่ะในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะครูไม้จะแบ่งออกเป็น2อย่างอย่างแรกนะคะก็คือการเปรียบเทียบที่มีจำนวนหลักต่างกัน อย่างที่2ก็คือการเปรียบเทียบที่มีจำนวนหลักเท่ากัน วันนี้เราจะเริ่มเรียนจากเรื่องแรกก่อนนะคะคือการเปรียบเทียบที่มีจำนวนหลักต่างกัน ก่อนอื่นเรามาทบทวนสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบกันก่อนค่ะสัญลักษณ์แรกนะคะคือสัญลักษณ์เท่ากับ สัญลักษณ์ที่2ค่ะมากกว่า และสัญลักษณ์สุดท้ายนะคะก็คือสัญลักษณ์น้อยกว่านั่นเองง่ายๆเลยแค่3สัญลักษณ์เท่านั้นค่ะ นักเรียนคะในเรื่องของการเปรียบเทียบที่มีจำนวนหลักต่างกันนะคะเรามาดูว่าจำนวนหลักต่างกันนี้เราสังเกตจากอะไร ยกตัวอย่างที่1ค่ะ ตัวเลขที่ครูมาแสดงจำนวนก็คือเลขอะไรคะเลข1 1ก็คือมี1ตัวเท่านั้นใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าเป็นจำนวนกี่หลักเอ่ย แน่นอนมี1ตัวก็แสดงว่าเป็นจำนวนที่มี1หลักซึ่งคือหลักอะไรคะหลัก หน่วยค่ะ ต่อมาค่ะจำนวนที่ครูมาแสดงก็คือเลข21มีตัวเลขกี่ตัวคะ2ตัวคือเลข2กับเลข1เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนกี่หลักเอ่ยเป็นจำนวน2หลักก็คือหลักอะไรคะ หลักหน่วยและหลัก10ต่อมาค่ะ321มีตัวเลข3ตัวคือเลข3เลข2แล้วก็เลข1เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นจำนวน3หลักประกอบไปด้วยหลักหน่วยหลัก10แล้วก็หลักร้อย ต่อมา ค่ะ 4,321 มีตัวเลขทั้งหมด4ตัวเพราะฉะนั้นเป็นจำนวน4หลักค่ะได้แก่หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยแล้วก็หลักพัน ต่อมาค่ะ 54,321 มีตัวเลขทั้งหมด5ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเป็นจำนวน5หลักนั่นเองก็คือหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันและหลักหมื่น สุดท้ายค่ะนักเรียน 100,000 มีทั้งหมด6ตัวเพราะฉะนั้นก็เป็นจำนวน6หลักได้แก่หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นและก็หลักแสนค่ะ เด็กๆคะเมื่อเรารู้จักจำนวนหลักไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะเปรียบเทียบระหว่าง7กับ18ค่ะ7เป็นยังไงกับ18คะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ7น้อยกว่า18นะคะเราต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าแล้วอ่านว่า7น้อยกว่า18ในการอ่านนะคะนักเรียนจะต้องอ่านจากจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือไปหาจำนวนที่อยู่ทางขวามือนะคะ ข้อนี้ค่ะอ่านได้อีกแบบหนึ่งนะคะใช้คำว่าหรือค่ะ โดยเปลี่ยนเอา18มาไว้ข้างหน้าแล้ว7ไปไว้ข้างหลังนักเรียนคิดว่าต้องเติมเครื่องหมายอะไรคะ ใช่น้อยกว่าเหมือนเดิมไหมลูก ไม่ใช่นะคะ เมื่อ 18 อยู่ข้างหน้าค่ะ 18 มันเป็นยังไงกว่า 7 คะ มากกว่า หนูต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ แล้วอ่านว่า 18 มากกว่า 7 นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่า 7 เนี่ยเป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 หลัก 18 เป็นจำนวนกี่หลัก 2 หลัก เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียน จำนวน 1 หลักจะมีค่าน้อยกว่าจำนวน 2 หลักเสมอค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ เปรียบเทียบระหว่าง 405 กับ 57 405 เป็นยังไงกว่าคะ เติมเครื่องหมายอะไรดี มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ เครื่องหมายมากกว่านั่นเองค่ะ จะอ่านได้ว่า 405 มากกว่า 57 หรือค่ะครูมายเขียนอีกรูปแบบหนึ่ง 57 ขึ้นก่อนแล้วตามด้วย 405 เพราะฉะนั้นเราต้องเติมเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ก็จะอ่านว่า 57 น้อยกว่า 405 ซึ่งในที่นี้ค่ะนักเรียนจำนวนที่มีหลักน้อยกว่าคือเลขอะไรคะ 57 คือมีกี่หลัก 2 หลัก กับ 405 มีกี่หลักคะ 3 หลัก เราก็จะได้ว่านะคะจำนวน 2 หลักจะมีค่าทำไมคะ น้อยกว่าจำนวน 3 หลักเสมอค่ะ ทีนี้จาก 2 ตัวอย่าง เด็กๆลองมาเดาดูสิคะ ว่า ถ้าครูไมค์บอกว่าจำนวน 3 หลักจะมีค่าเป็นยังไงกว่าจำนวน 4 หลักคะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ 3 หลักกับ 4 หลัก 3 หลักต้องมีค่าน้อยกว่า 4 หลักนั่นเองค่ะ ต่อไปจำนวน 4 หลักจะมีค่าเป็นยังไงกว่าจำนวน 5 หลักคะ แน่นอนนะคะก็ต้องน้อยกว่าจำนวน 5 หลักค่ะ และจำนวน 5 หลักก็จะมีค่าเป็นยังไงกว่าจำนวน 6 หลักคะ น้อยกว่าเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปลองทดสอบง่ายๆกันสัก 5 ข้อนะคะ ดูเลย ข้อแรกค่ะ เปรียบเทียบระหว่าง 68 กับ 547 เติมเครื่องหมายอะไรดีคะ 68 เป็นจำนวนกี่หลัก 2 หลัก 547 เป็นจำนวน 3 หลัก 2 หลักเป็นยังไงกว่า 3 หลักคะ น้อยกว่านั่นเองค่ะ เก่งมาก ข้อที่ 2 ค่ะ เปรียบเทียบระหว่าง 8 กับ 600 8 เป็นจำนวน 1 หลัก 600 เป็นจำนวน 3 หลัก เพราะฉะนั้นต้องเติมเครื่องหมาย น้อยกว่าค่ะ เก่งมาก มาข้อที่ 3 ค่ะ 1,878 กับ 342 ข้อนี้เติมเครื่องหมายอะไรดีเอ่ย เฉลยนะคะ เครื่องหมายมากกว่า เพราะว่า 1,878 เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน 4 หลัก ส่วน 342 เป็นจำนวน 3 หลักค่ะ เพราะฉะนั้น 4 หลักก็จะมากกว่า 3 หลักนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ 5,878 กับ 31,420 ค่ะ เติมอะไรดีเอ่ย เครื่องหมาย น้อยกว่าค่ะ เพราะว่าอะไรคะ 5,878 เป็นจำนวน 4 หลัก และ 31,420 เป็นจำนวน 5 หลักค่ะ เก่งมาก สุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 เปรียบเทียบระหว่าง 370 กับ 290 บวก 80 นักเรียนคะ ข้อนี้จำนวนที่อยู่ทางขวามือ นักเรียนต้องคิดมาก่อนนะคะว่าหาผลบวกมาก่อนเลย 290 บวก 80 ได้เท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เท่าไหร่เอ่ย 370 เพราะฉะนั้นมันเป็นยังไงคะ เท่ากันนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็มาสรุปกันได้เลยนะคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนที่มีหลักต่างกันนะคะ มีหลักการง่ายๆค่ะนักเรียน ให้นักเรียนพิจารณานะคะว่าจำนวนที่เปรียบเทียบเนี่ยจำนวนที่มีหลักน้อยกว่า จะน้อยกว่าจำนวนที่มีหลักมากกว่าเสมอค่ะ ซึ่งก็จบกันไปแล้วนะคะ บทเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ ในคาบหน้านะคะ เราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนที่มีหลักเท่ากันบ้าง เดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามกันต่อไปค่ะ